สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวมารายงานตัวจ้าหลังจากที่บ่ได้มาตั้งโดนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาตั้งโดน มื้อนี้สิพามาเบิ่งเอาแนวทางการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเด้อจ้าเด้ออันนี้แบบผสมผสานอีหลีเด้อจ้าเด้อคือแปลงนี้เฮ็ดผสมผสาน คือว่าปลูกทุกสิ่งทุกอย่างจ้าปลูกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สิมีปลูกพืชเศรษฐกิจนำจ้าคือปลูกมันนี่ล่ะจ้า เบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อไปเป็นแนวทางจ้า ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดได้ อยากเฮ็ดให้มันแต่ว่าก็อยากปลูกอยู่ปลูกกินประมาณนี้เนาะจ้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นบักทั่วจ้านี่บักทั่วปลูกน้อยๆพอได้กินจ้าปลูกซ้ำนี่ก็ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกซ้ำนี่ก็ได้กินจ้า เบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทางจ้าพี่น้องเบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตรแบบว่า อยากปลูกต้นไม้อยากปลูกไม้หมากไม้ผลอยากเฮ็ดหลายอย่าง แล้วก็บ่อยากถิ่มทางอ้อยทางมัน มันนี่บ่อ้อยนี่บ่สนับสนุนจ้าเพราะว่าอ้อยนี่ไฟเขาสิไหมพี่น้อง <laughs> ถ้ามันนี่ได้จ้า จะจงร่องกลางไว้นี่ประมาณจัก ปลูกมันได้4ร่องจ้านี่เพิ่นสิปลูกมันได้4ร่อง แล้วทางขอบนี่เพิ่นก็สิปลูกบักทั่ว ปลูกมันแจวหม่องใดว่างคือบ่ให้ว่างจ้าพี่น้อง หม่องใดว่างคือบ่ให้ว่างจ้าใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดได้อจ้าพี่น้องเด้อ ใส่ ทางล่างนี่เพิ่นก็สิ ปลูกนี่จ้า เพิ่นสิใส่เขาจ้านี่เพราะว่าข้างล่างนี่มันจะคุมจ้ามันจะคุมจักหน่อยเพิ่นก็เลยใส่เขาจ้าใส่เขาแล้วขั้นคู่มันคู่คันแท้นั่นเพิ่นก็สิคันแท้ทองคำจ้า เพิ่นก็สิปลูกกล้วยจ้าปลูกกล้วย แล้วก็สิปลูกข่าจ้าพี่น้องใส่ประโยชน์ นี่ก็สิเป็นมะพร้าวจ้าพี่น้อง ไม้หมากไม้ผลทางนี้เพิ่นก็สิมีทุกอย่างจ้าเพิ่นก็สิมีทุกอย่างเด้อจ้าเด้อ อันนี้คือเบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพื่อไปเป็นแนวทางจ้าเพื่อผู้ใดอยากเฮ็ด มีพื้นที่หน่อยๆแต่ว่าอยากเฮ็ดหลายๆอย่างอยากปลูกมันนำเพราะว่ามันก็ราคาดีเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ราคาดี อยากเฮ็ดมันนำ อยากต้นปลูกต้นไม้หมากไม้ผลนำประมาณนี้ก็เฮ็ดได้จ้าเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อจ้าเด้อเพื่อไปเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตรเด้อ นี่จ้า ปลูกมันกับปลูกต้นไม้ เพิ่นสิปลูกต้นไม้เป็นคลองเป็นคลองเป็นคลองไปจ้า เป็นคลองแล้วก็สิจงไว้นี่ปลูกมัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เป็นอีกไอเดียหนึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเฮ็ดเกษตรแบบบ่ได้ใส่บ่ได้เสียพื้นที่ในการเฮ็ดพืชเศรษฐกิจ ปลูกมันนำ ปลูก ต้นไม้นำไม้หมากไม้ผลนำประมาณนี้แหละจ้าก็สิมีทุกอย่างจ้าพี่น้อง ก็สิมีฝรั่งกิมจู จ้าเบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตรจ้า ไอเดียไอดอลเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อไปเป็นไอเดียไอดอลจ้า ดูเพื่อไปเป็นแนวทาง อันนี้เป็นแปลงของพี่สาวจ้า แปลงของพี่สาว ที่อยู่ติดกันละจ้า ที่อยู่ติดกันกับแปลงสวน ปกติเราจะนำเสนอตั้งแต่แปลงอยู่สวนจ้า มื้อนี้ได้เข้ามานำเสนอแปลงของพี่สาวนำจ้า เพื่อเบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เบิ่งไปเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตร เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานอีหลีจ้า เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานอีหลี นี่จ้า ร่องกลางเพิ่นจะปลูก มีบักเขียบ มีบักมี่ มีบักขนุน มีทุกสิ่งทุกอย่างล่ะจ้า มีบักม่วง จ้า เขียวชอุ่มดีจ้า เขียวดีจ้า ก็สิมีบักม่วง แก้วมังกรจ้า นี่จ้า คลองเพิ่นปลูกไม้ผลจ้า เพิ่นก็สิปลูก ก็สิมีแก้วมังกรนำจ้า ก็สิมีแก้วมังกร ก็สิมีมันอยู่สี่ร่องจ้านี่ มีมันอยู่สี่ร่อง พอถึงฤดูกาลมันนี่ปลูก 6 ถึง 7 เดือน 8 เดือนก็ได้หลกแล้วจ้า ก็ได้ถอนแล้วพี่น้อง ว่าต้นไม้สิใหญ่สิงามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดไปได้ตลอดอยู่ดอกจ้า เพราะว่าต้นไม้สมัยนี้บ่ใหญ่ดอกจ้า ต้นไม้สมัยนี้มันบ่งามบ่ใหญ่จ้า พอสิงามดอกเนาะพี่น้องเนาะ พอสิใหญ่สิงามดอก เพราะว่าเป็นต้นไม้ตอนจ้า เบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ งามอยู่จ้า งามอยู่ งามอยู่ มีสุอย่างสุแนวจ้า มีสุอย่างสุแนว เบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทางจ้าพี่น้อง เที่ยผู้ใดอยากปลูกเทิงมัน อยากปลูกเทิงไม้หมากไม้ผลก็เฮ็ดแบบนี้จ้า เฮ็ดแบบนี้สิบ่ได้เสียพื้นที่ สิมีป่ามัน แล้วก็สิมีไม้หมากไม้ผลแบบนี้จ้า เพิ่นก็สิปลูกไว้แบบนี้จ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบว่าเพิ่นบ่ได้มามีเวลามาดูแล เพิ่นบ่ได้อยู่กับหม่องเนาะจ้าเนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่กับหม่อง บ่มีเวลามาดูแล เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นก็ได้หดน้ำแต่ปีแรกจ้า ปีแรกเพิ่นก็มาหดน้ำอยู่จ้าพี่น้อง ปีแรกเพิ่นก็หดน้ำอยู่ ปีต่อมาหดน้ำอยู่ 2 ปีจ้า เห็นเพิ่นแก่น้ำอยู่บ้านมาหด 2 ปีจ้า ต่อมาเพิ่นก็ปล่อยได้จ้า ปล่อยได้ อันนี้ผักหวานก็มีจ้าพี่น้อง ผักหวานก็มี มีสุอย่างสุแนวจ้า แบบผสมผสานจ้าพี่น้อง แบบผสมผสาน มีกินทุกอย่างจ้า เบิ่งไปเป็นไอเดียเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปเป็นไอเดียเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ ช่องแม่ลำไพ ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้าพี่น้อง สถานที่ตั้ง ก็สิ รายงานสถานที่ตั้งเนาะจ้ะเนาะ สถานที่ตั้งอยู่ที่บ้านดุนเลาตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรจ้าพี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากที่อยู่ใกล้ๆอยากสอบถามหรือว่าอยากโทรมา ถามข่าวหรือว่าอยากมาเยี่ยมมาเยียนมาเยี่ยมมาชมหัวสวนกะ มาได้เด้อจ้าเด้อมาได้จ้าทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นำเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ